อา ไป ไป ไปพ้นเรื่องการเมืองหน่อยนะ มีเรื่องอื่นกันต่อนะครับ
อ้าว นี่ข่าวดีของพี่ก๊อง
เอ่อ
ข่าวดีของพี่ก๊องแล้วเนี่ย
อะไรอะ
พระรามสองอะ
อ๋อ
พระรามสองอะ
โอ้ นี่ นี่เล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะ
<chuckles> เออ
เมื่อ ส เอ่อ อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะกลับบ้านตามปกตินะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขารื้อไอ้ ไอ้ ไอ้โครงอะไรที่มันตกมาเสร็จหรือยังอะนะ เข้า เข้าไปดูใน Map อะนะ ใน Google Maps เฮ้ย เวลามันได้ เวลามันปกติอะนะ เวลามันปกติ
อืม
ที่ไหนได้นะ โอ้ ยังไม่เสร็จเลย แล้วก็ไอ้ ไอ้ช่อง ช่องทางด่วน เขาเรียกช่องทางด่วนใช่ไหม ข้างในเนี่ย เอ่อ จากเดิมวิ่งขาเข้ากรุงเทพทางเดียวเนี่ย ก็ ก จะกลายเป็น เป็นทางทั้งขาเข้าขาออก รถมันก็เลยเบียดกัน โอ้ ก็เลยติดตรงนั้นอีกนานเลย คือยังไม่เสร็จนะ เออ ยังไม่เสร็จนะครับ ผมก็เลยบอก เดี๋ยวอาทิตย์นี้ อาทิตย์นี้ก็ต้องวิ่งเส้นนครปฐมดีกว่านะ ปลอดภัยกว่า
ค่ะ
สบายใจกว่าด้วย เมื่อคืนยิมส่งคลิปอะไรมาให้อีกอะ
แล้วหนิงแนะนำนะ
barrier ตกมาจากไหนก็ไม่รู้
มันตกหรือมันโดนเกี่ยวมากลางถนนก็ไม่รู้
แต่มันเป็น barrier เออ barrier พลาสติก
barrier ส้ม ๆอะ ไม่รู้ตกมาหรือว่ามันโดน
อืม ๆ
โดน โดนอะไรมาอยู่กลางถนนน่ะ อันนี้เราก็ไม่รู้นะ แต่หนิงแนะนำพี่ก๊องนะ ถึงเขาจะเอาไอ้โครงนี้ออกไปแล้วเนี่ย หนิงก็ยังแนะนำให้พี่ก๊องวิ่งเส้นใหม่เถอะ อย่ามาวิ่งเส้นนี้เลย
นครปฐม
เออ ไปวิ่งนครปฐมตลอดไปเถอะ
ใช่ๆๆ
จนกว่าการก่อสร้างจะเสร็จ เพราะมันอันตรายเหลือเกินน่ะ มันแบบอะไรก็ไม่รู้อะนะคะ
อืม
อา แต่ว่าสำหรับใครที่มีความจำเป็นจริง ๆ ที่จะต้องวิ่งเส้นนี้เนี่ยนะ คือตอนเนี้ยเขาก็กำลังพยายามจะเอาไอ้โครงสร้างนี้ออกไปเนี่ย เร่งเอาเครนกับชิ้นส่วนออกไปเนี่ยนะคะ ล่าสุดบอกว่าออกไปแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืม
อธิบดีกรมทางหลวง อธิ อ เอ่อ อภิรัชต์ ชัยวงศ์น้อยค่ะ ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าในการรื้อถอนโครงสร้างเหล็ก แอล จี แล้วก็ชิ้นส่วนสะพานคอนกรีตที่ได้รับความเสียหายบนทางหลวงออกไปเนี่ยนะคะ ตอนนี้คืบหน้าไปแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คาดว่าจะเสร็จสิ้นและเปิดการจราจรได้ปกติคือ สิบสี่ ธันวาคม หกเจ็ด นะคะ เออ ก็เอาเท่านี้แหละ มาบอกความคืบหน้ากันเท่านี้ว่าเขาคาดว่า
อืม
สิบสี่ กุมภา เอ้ย ขออภัย สิบสี่ ธันวา นะคะ
อืม
สิบสี่ ธันวา ใช่ไหม สิบสี่ ธันวา น่าจะได้กลับเข้าสู่ภาวะปกติกัน
สิบสี่ธันวาสิบสี่ธันวา อาๆ
นะคะ แล้วก็จะได้แบบทันช่วงปีใหม่ด้วย
อืม
ทันปีใหม่แต่ว่าเนี่ยแหละ
ครับ
คือคนก็วิ่งขับรถกันด้วยความหวาดระแวงอะว่า
อืม
วันดีคืนร้ายมันจะหล่นลงมาใส่เราหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะคุณนะ ไม่รู้ใครที่จำเป็นต้องใช้เส้นเนี้ย ถ้าเป็นไปได้ไปใช้เส้นอื่นเถอะ อืม มันอันตรายจริงๆอะ น่าก
เออนะ
ลัวๆอืม
แล้วก็แล้วเอาจริง ๆ นะ เส้นพระราม สอง เนี่ย นอกจากข้างบนก็ดูอันตรายแล้วนะ ข้างล่าง ถนนข้างล่างในช่วงที่มีการก่อสร้างอะนะคุณหนิง คุณผู้ชม เละเทะหมดเลยนะ
อืม
บางทีพอเหยียบ เหยียบสัก ทำความเร็วหน่อยนะ กำลังเพลิน ๆ มีหลุมข้างหน้าเบรกไม่ทัน โอ้ ผมหมดไปหลายตังค์แล้ว ทำช่วงล่างเนี่ยนะ <chuckles> แล้วรถเรารถเก่าด้วยนะ
อื ม
เออ คน คน ช่างถามว่า "พี่ไปลุยที่ ที่ไหนมาพระราม สอง แน่ ๆ เลย" บอก "เออ ใช่ นะ โดนไป แปดพัน ไอ้
ค่ะ
" เออโช้กเชิกพังหมด
โอ้โฮ เหรอ?
เออ โช้คพังหมด โช้คอะไรไม่รู้
อ๋อค่ะคือ
ก็แต่เส้นนครปฐมเนี่ยนะ ผมบอกว่าทาง ทางเขาดีกว่านะ เส้นแบบ เอ่อ วิ่งปิ่นเกล้า นครชัยศรี ออกนครปฐมไปราชบุรี ออกวังมะนาวน่ะ ถ้าจะลงใต้น่ะ ทางถนนดีกว่า เพียงแต่มันมีทางแยกเยอะ แต่ก็ไม่เยอะมากนะ โดย โดยรวม ๆ แล้วถือว่าโอเค นะ
อ้อมหน่อย แต่เอาความปลอดภัยดีกว่า
อา ๆ นะ
อื
อา อ้อมหน่อย
ม
อ่า อ้อมหน่อยผ่านอ้อมน้อยนะ <chuckles> อ้าว
อื ม ๆ แล้วไปอ้อมใหญ่ <laughs>
นะปลอดภัย วิ่งแล้วสบายใจกว่า สบายใจกว่า
ใช่ๆ
เราไม่รู้ว่าวันดีคืนร้ายเราจะกลายเป็น เอ่อ ผู้ประสบภัยหรือไม่ยังไงเนี่ยนะครับ อ้าว แหม เมื่อกี้ร้องเพลงเนี่ยมีคนว่าผมใหญ่เลยนะ ผมร้องเพลง Innocent เนี่ย ว่า "เก่าจังเลย เพลงอะไรผมเกิดไม่ทัน" แหม อย่าให้พูดเลยนะ เออ เนี่ย ดรัณบอก "ผมเกิดไม่ทันเลยครับพี่ก๊อง" คุณเจตบอก ใช่ไหม คุณเจตใช่ไหม บอก "เก่าจังเลย" คุณเมย์บอก "เก่าอีกแล้ว" นะ
<laughs>
เราร้องเพราะเราเชื่อว่าแฟนรายการเราเนี่ยนะ เอ่อ จะต้องแอบร้องตามที่บ้านตัวเองนะ เคาะโต๊ะบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะ
<chuckles>
แหม นะ เออ